มทร.ล้านนาลำปาง จัดโครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2558 วันที่ 26 มีนาคม 2558 เวลา 9:30 น.ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูญ เมฆอรุณกมล รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2558 ณ อาคารอเนกประสงค์ มทร.ล้านนาลำปาง โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณาจารย์และเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนในหลักสูตรที่เปิดทำการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัย ดำเนินการให้เป็นวิถีตามกรอบการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ตามตัวบ่งชี้ สกอ.โดยมีรูปแบบของการดำเนินงานแบบ Brainstorming จัดโดยสำนักประกันคุณภาพการศึกษา มทร.ล้านนาลำปาง